อ่ะสวัสดีครับก่อน อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับเอาชินุพงษ์โบราณสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ อันนี้เขากำลังทำอะไรครับกับเพื่อนเขา
เป็นตึกโลงกลม
โอ
มันเป็นรูป้สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมเหรอ นี่เหรอครับ อ๋อ อ่า เอาไม่เฟี้ยงครับ นี่ อ่ะต่อครับ พี่มีโอกินข้าวกับอะไรครับพี่มีโอ
จับมือ
ฮะ
เขาเพิ่ม
ฮะ
ตัว
ปลาทอดเหมือนเดิมไหมเธอชอบตอบว่าปลาทอดอ่ะโอ้ทอดปลา ผมเธอยาวแล้วทำไม มีโอไปตัดผมนะโอเคไหม ผมมีโอยาวแล้วเนี่ย
ตอนแรกหนูเป็นสนาม
ยุใส
อยู่บัญญา
เตี้ย
ก็ดีกันก็จะก็อาบน้ำแล้วก็น้ำมันหนึ่งสิได้เด้อ
เตี้ย
อาจจะเป็นสักมา
นี่ครับ
เราไปฟัง
นี่ครับ พี่เปาต่ออะไร
เอาหนูมีแค่เนี้ย
อ้าว นู่นอยู่ข้างเฟสนู่น
ไว้
นี่ครับช่อง
ปลาปลาตาม ทำรัง
อ่า
ยักษ์เที่ยว
นี่เราก็ต้อง
ฟัน เรือพาย
โอ้โฟกัสเก่งมากเลยนี่มีโอมาช่วยอังเปาเอาเก็บไว้เก็บไว้เอามีโอมาช่วยอังเปาเร็วโอ้ยเขาเพื่อนรักกันครับเออ เอาช่วยอังเปาหน่อยมีโอเร็ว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 ช่วยกัน เอาช่วยกันช่วยกัน อ้าวให้มีโอช่วยมีโอช่วยเออ
อันนี้วิ่งเป็นเค้กอันนี้ทำไว้เป็นเค้กอันนี้คือเค้กนะนี่เห็นไหมเค้กมันนะ
อ่า อ๋อ <laughs> ไม่นู่นครับ นู่นครับ แม่ละฮะน้ำตาออกเนาะ แปลกๆเนาะ อืม
ไม่อันนี้อีกอันนึงไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ โฟกัสหาช่วยอังเปาหน่อยแม่ได้มือเดียวนึงเนาะแม่ นั่นเหลว
อันนี้ไปกด เอ ปิดลายดี
เนี่ย อันตาเอ อันละ ตาเอ ดูสิดูดวงเปาดิ อะไรอะไรอะไร
ในละอีกอันนึง
น้องชื่ออะไร
โฟกัส
ออกัส หืม เก็บครับเก็บ
ไม่
มันรกแล้วเด็กหญิงเฟส
ไม่รู้อีกอันหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
หาไม่เจอมันหายแล้วมั้งไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้
หนุน
ไม่เปิด
มีโอมานี่มีโอมานี่
ไม่
มาแล้วโอ้โอ้ลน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 พี่มีโอ โอ้ลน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  ต่ออะไรครับต่ออะไรครับ
ป๊าป๊า
ต่ออะไรครับ
อยากทำโฟ
เออ เอาโฟกัสอย่าทำโฟกัสอย่าเหยียบของพี่เปาเออต่อกับอั่งเปา เออ
Happy birthday
ไปแล้วครับ พี่เมียว
Happy birthday to you
มาอยู่เร็วๆมานั่งกับอั่งเปานี่ สวัสดีครับ
แม่จะตกไปถึง
หายปวดท้องหรือยังพี่มิโอ
หายแล้ว
หายแล้วโอ้ มันปวดท้องเหรอ
แม่ทำไมมันไม่
ไปแล้วครับสวัสดีค่ะ